อืม อันนี้ อืม อันนี้เป็นแหนนเอาผักป้อมมาซอยวันนี้ละพอดีเป็นแหนนไปกินแล้วเนอะซอยแล้วเคยขับโป๊ดวันเนี้ย กินขนมเส้นดูพี่แหนนหนึ่งวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่องขี้โม้เมืองเหนือทุกคนทุกท่านนะครับแรงนี้กินยังมาปะกับผมพี่แหนนเด็ดแต่กับพี่ขี้โม้เมืองเหนือพร้อมๆน้องๆทีมงาน เข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งรอพี่แหนนนะครับเนอะ ถ้าอย่างไรพี่แหนนจะปาไปของเมนูนะครับเนาะวันนี้พี่แหนนจะมีเมนูแกงไก่นะครับเนอะแกงป่าไก่พี่แหนนจะลวดแป้งน้ำขนมเส้นตัวนะครับเนอะวันนี้แม่เจ้าหน่อยชามโมงเกิง เนาะ ไปเดี๋ยวให้ได้ครับไปพ่อกันเนาะครับเนาะนี่พี่แหนนจะแปลไปเนี่ยครับถ้าได้ก็จะไปลืมนะครับเนอะช่วยกดติดตามกดกระดิ่งรอพี่แหนนเลยนะครับไปไปพอกันเลยครับ วัตถุดิบหลักของพี่แหนนก็มีนี่นะครับไก่ พี่แหนนโกกไว้ละก้อมเป็นก้อมมันมกปอกำปอกำนี่เนอะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงของพี่แหนนนะครับเนอะเครื่องปรุงแกงป่าของพี่แหนนก็จะมีข่าเนาะจะคอยเปลือกมะกรูดเป็นแห้งผักป้อมหอมขาวใบมะกรูดหอมแดงเครื่องเทศ หัวละแอนหรือว่ากระชายนะครับนี่พริกแห้งครับขมิ้นซอยอันนี้พี่แหนนซอยหมดละถ้าอย่างไรพี่แหนนเอาไปตำนะครับเนาะไปไปพอด้วยกันครับ มาครับเดี๋ยวนี้พี่แหนนจะตำเครื่องมันก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวนี้พี่แหนนจะเอาจะคอยเอาข้าวซอยก่อนจะคอย แล้วก็มีข่า พริกพริกแห้ง ใส่มันนักละอ่อนทีโดยเพชร แล้วก็มีเปลือกบะขูดนะครับเนอะเปลือกบะขูดนี่พี่แหนนก็ซอยไว้ละ แค่ผักป้อม อันหัวละแอนอันนี้นะครับป้อมเปลือกของหอมกระชายกระชายขาวนะครับเนาะ แล้วจะมีหอมขาว ครับ มีขมิ้น อันนี้เป็นสมุนไพรดับขาวหมดนะครับเนอะประโยชน์นอก แล้วก็หอมแดงนะครับ ใส่ไปเลยอันนี้แต่ใบมะกรูดนี่พี่แหนนจะเอาไว้ใส่แกงกุนนะครับเนอะพี่แหนนใส่เปลือกมันไปละเดี๋ยวนี้ เอาครับเดี๋ยวพี่แหนนจะตำนี่ก่อนแล้วก็มีเครื่องเทศด้วยครับเนอะ แกงผักป้อมเครื่องเทศ ต่อจากนี้ก็คือเกลือครับ ใส่เกลือไปหน่อย นะครับใส่เกลือไปสัก จอน จนเต็มๆเนี่ยครับ อืม เอาละพี่แหนนจะตำก่อนเนาะโคกหินนี่สบายไหมพี่แหนนบอกว่า ใส่นักๆก็ได้ เนี่ย ตำ เดี๋ยวพี่แหนนตำจะตำเนาะรอพี่แหนนตำให้มันละเอียดก่อนเนาะเดี๋ยวพี่แหนนจะปรุงเครื่องปรุงเพิ่มแหมกำ นะครับเดี๋ยวนี้พี่แหนจะปรุงเพิ่มนะครับเนอะเดี๋ยวนี้นะก็มีกะปินะครับกะปินี่นักหน่อยเนี่ยประมาณสักช้อนโต๊ะเนี่ยครับนี่แปกพี่แหนนี่มันเป็นแปกน้อยไม่ได้นี่จะแปกหน่อย แล้วก็จะมีอันเอาหนูๆหน่อยเนาะ หาให้หน่อย แกงป่านี่มันขาดไม่ได้นะครับนี่กะปิกับหานี่ ประมาณนี้เอาเนอะ ประมาณนี้เครื่องแปกนี่สักช้อน แล้วพี่แหนก็จะปรุงลงไปเลยแนมเดี๋ยวนี้ ใส่ผงปรุงรสเนี่ยช้อนฉวดเนี่ย ช้อนชาฉวดนี่ เราจะมีเอาผงชูรสพี่แหนนี่เอาใส่ฉวดหนึ่งกันนะยังรสต่างเฟืองนี่เนอะเอาละเนอะ เอานี่พี่แหนจะ ตำให้มันเข้ากันก่อน ปิดแผลไว้ก่อนก็เดี๋ยวเพิ่งขิงยังไม่ตอบมัน นี่ตำให้มันเข้ากันนะครับนี่ แฮนี่พี่แหนนใจเป็นแฮสับนะครับนี่ นะครับพี่แหนนแค่ตำแล้วเดี๋ยวพี่แหนนจะเอาไปคั่วนะครับเนอะ ไปเดี๋ยวไปพอกันเลยครับ มันเข้ากันละ นะครับประเดี๋ยวนี้พี่แหนจะเอาพริกมาคั่วก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวนี้แน่ ใช้น้ำมันฟืดลงไปหน่อย อุ้ยหม้อมันหอมนี่เอาแล้วเด้อครับเด้อ จะกลับมาเก่งเอา มันจะติดหม้อนะ <laughs> โอ้กำลังอาชานี่พอเดือดแล้วฮะ คั่วเลยเนอะเดี๋ยวนี้นะ โอ้พริกเนี่ย นี่ ต่ำมันเนี่ย ดูโอ้โหนี่ก็ธรรมดาใช่ไหม โอเคนี่มันเส้นแยงหน่อยมันหมุนมา เอาคือมันหอมแล้วนะครับเนี่ย ถ้ามันหอมเนี่ยเอาไก่เข้าใส่ หอมเข้าแถวกล้องผู้แกอีลำเหลือแต่ก็ อ่ะ เอาแล้วเนอะมันหอมแล้วพี่ไหนเอาไก่เข้าใส่แล้วเนอะเด็ดนี่แน่ เอาเลย คั่วไก่ คั่วไปอีกอีกนะครับลวนให้มันเป็นไก่มันหดเห็นสักหน่อยนะครับ ไก่มันหดสักหน่อยกับน้ำเขาใส่ตรงนี้ ใบขูดคั่วตัวเลย ให้มันหอม ใส่ใบขูดคั่วไปตัวเลย ให้มันหอม นะครับประเดี๋ยวนี้พี่แหนมคั่วไก่มันได้ตีแล้วนะครับเริ่มเดี๋ยวนี้เนี่ยน้ำไก่ออกละกินไก่มันขาดแล้วครับ เนียนละพี่แหนมจะเอาน้ำเข้าใส่วันนี้เนอะเดี๋ยวนี้นะ น้ำล้างโคกพี่แหนมเนี่ยเนอะ เอ้ย เพิ่มน้ำไปหน่อย ตรวจแป้งน้ำขนมเส้นนี่ นี่จะ เอายากไปเลย ใส่น้ำ นิดหน่อยครับให้มันแห้งหน่อยก่อนนี่สงสัยจะเหนียวนะ เนี่ย นี่นี่ปีไหนจะตั้งไฟไว้นี่แหมสักกำ ครับนี่ก็ไม่พอกันแหมกำนะครับเนาะ เอ้ามาเดี๋ยวนี้มีรายการเสริมนะครับเนอะนี่ เลือดไก่ ละอ่อนก็เอิญพี่นันเอาเลือดไก่ใส่ด้วยผมจะกินกับขนมเส้นนี่ลูกอันนี้ไทยมากก็ใส่ไปได้ยินเลยนะครับเนอะใส่ไปตัวเลย ครับ พี่แหนนเอาเลือดก่อยเข้าใส่นี่วันนี้ชะกำนี่พี่แหนนเอาผักเข้าใส่ละ ผักป้อมเข้าใส่ นี่จะได้หวดกันแล้วครับนี่ก่อยชุกละ นะครับไปอันนี้รายการเสริมตีก่อน <laughs> แล้วครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวนี้อันน้ำแกงพี่แหนนก็ชุกแล้วหนึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ย วันนี้พี่แหนนเอาผักป้อมเข้าใส่วันนี้ละพอดีพี่แหนนไปกินแล้วเนอะใช่แล้วก็จะโพสต์วันนี้ จะหวดขนมเส้นนะเนี่ยมะแดงนี่เนี่ย จะไปกินขนมเส้นดูกันครับนี่ แล้วแล้วไป แล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้แกงป่าไก่พี่แหนนก็แล้วแล้วเนอะนี่ถูกละแม่ดีแม่กิน วันนี้พี่แหนนจะกินกับขนมเส้นนะครับเนอะนี่ นะครับ นี่ครับแม่ไปเนี่ยกินข้าวด้วยกันครับกินข้าวเลง วันนี้เจ้าหน่อย ยกเนอะ จ้ะ นี่หมอๆนี่ หดเข้าไปก่อน เมงูอันเพิ่งขิวนะครับแบบ <laughs> แหลดเลยนะครับเนอะนี่ จับ งูอี้เอาถ้วยบัลลามาตรงดีลูก เนาะ ฮึม แม่ครับแม่กินขนมเส้นดูพี่แหนนหนึ่งวันนี้ อืม ลำแตะๆครับมะหอมแกงป่าไปไหนนี่ลำหอมกระชายหอมขิงหอมข่าหอมเครื่องปรุงสปะอย่างเหมาะเหมาะเหมาะเอาเอานะครับเนอะของกินลำเดี๋ยวได้คนมากนะครับเนอะคนมามากให้เปิ้ลมากินก็ถึงว่าบัดลำนะครับเนอะของพี่หนานนี่เหมาะแตะเนอะนะต้องอีเลย เอาละครับสำหรับคลิปนี้พี่แหนนก็ขอจบไว้แต่อีก่อนนะครับเนาะถ้าอย่างไรพี่แหนนก็ขอฝากช่องขี้โม้เมืองเหนือของพี่แหนนเขาตัวนะครับเนอะแล้วก็อันพี่แหนนก็ขอฝากคลิปเก่าๆตัวนะครับเนอะที่อันนี้ก็ขอช่วยกันพอให้กำในใดพี่แหนนก็ขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งช่วยสนับสนุนพี่แหนนเขาตัวนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันตัวสำหรับคลิปนี้พี่แหนนก็ขอลาไปก่อนครับเนอะสวัสดีครับเดี๋ยวปะกันคลิปใหม่ครับ